สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้อยู่กับช่องอเจ้าพระเครื่องนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะคะวันนี้มีพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะราคาพิเศษกับพระสวยๆแบบนี้นะคะอยู่ที่รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางด้วยค่ะน้องขอฝากช่องการช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ศูนย์ แปด หก หก แปด หรือพี่ๆจะสะดวกสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ก็ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะถ้าน้องยังไม่สะดวกรับสายนะคะจะรีบติดต่อกลับไปในทันทีเลยพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอเจ้าพระเครื่องของน้องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยรายการแรกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการแรกนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะเนื้อเงินวัดบางวัวนะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตเอาออกจากกล่องมาให้ดูนะคะพี่ๆค่ะใส่กล่องสวยงามมากๆค่ะรายการที่หนึ่งนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินอ่ะขอโทษค่ะเหรียญหลวงพ่อดิ่งเนื้อเงินวัดบางวัวค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการแรกจัดสอ่าอยู่ในกล่องสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะรายการที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองค่ะรายการนี้นะคะจะเป็น เหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นมหากุศลค่ะเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูนะคะพี่ๆค่ะจัดอยู่ในกล่องสวยงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะรายการที่สองค่ะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญ พระองค์แสนค่ะวัดพระธาตุเรนูนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่สามค่ะเหรียญคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้จากวัดพระธาตุเรนูนะคะ อ่าถ้าน้องจะไม่ผิดจะจากจังหวัดนครพนมนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่สามค่ะอันนี้เป็นรายการที่สามนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ที่สามค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่ค่ะรายการที่สี่เลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาสวยงามมากๆค่ะประมาณนี้ขนาดนี้ประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆขาประมาณนี้ จากดูจากฝ่ามือของน้องได้เลยนะคะรายการนี้เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑค่ะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาให้อย่างดีค่ะพี่ๆขารายการที่สี่ค่ะพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขารายการที่สี่ค่ะรายการที่สี่นะคะต่อไปนะคะรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า รายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะอันนี้น้องไม่ทราบที่มานะคะพี่ๆค่ะใครที่ตามหาพระปิดตาอยู่องค์นี้สวยมากๆค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าพระปิดตาค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่หกค่ะ นี่เลยอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอาออกให้ดูนะคะพี่ๆค่ะรายการที่หกนะคะ รายการนี้นะคะ จะเป็นนี่เลยนะคะ พระกิ่งค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ สวยงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามานะคะ ตามช่องทางติดต่อที่น้องแจ้งไปได้เลย เพื่อมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปรายการนี้นะคะ จะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆขาเหรียญคมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญคมๆสวยงามมากๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ด้านหลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาน้องให้ดูงานนะบอกเลยคมสวยละเอียดชัดเจนมากๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ แบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะพี่ๆขารายการนี้เลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นพระลีลา น้องไม่แน่ใจนะคะ พี่ๆขาว่าเป็นยันหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ๆขาใครที่ตามหาอยู่นะคะ เป็นพระลีลานะคะ พี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่แปดค่ะรายการที่แปดนะคะ เผื่อมีใครเกิดเป็นแบบพระประจำวันเกิดนะคะ ถ้าเกิดใครตรงวันนะคะ น้องบอกเลยจัดได้เลยค่ะ รายการนี้สวยมากๆนะคะ พี่ๆขาเป็นรายการที่แปดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เก้าค่ะ เหรียญสีทองแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนค่ะพี่ๆขาสวยงามมากๆ ขนาดกระทัดรัดค่ะพี่ๆขาไปคล้องกับสร้อยคอทองคำจะสวยมากๆค่ะ ยันแบบนี้เลยด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ เอาขอโทษค่ะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้า เหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ เหรียญหลวงพ่อเขียนค่ะ ต่อไปค่ะ พี่ๆขาจัดอยู่ในกล่องสวยงามมากๆนะคะ พี่ๆขารายการนี้หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ วัดละหารไร่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวน้องขออนุญาตเอาให้ดูนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ยันแบบนี้สวยๆมากค่ะ พี่ๆขา ที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์นะคะ พี่ๆขาเหรียญขันน้ำมนต์วัดระหารไร่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบค่ะ พี่ๆขาอยู่ในกล่องสวยงามมากๆค่ะ น้องจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ จัดส่งในกล่องสวยงามมากๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาใครที่ตามหาสะสมหลวงปู่ทิมจัดองค์นี้ไปได้เลยค่ะ พี่ๆขาเป็นรายการที่สิบค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาความโชคดีมีบังเกิดค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะอยู่ในกล่องสวยงามแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องให้ดูด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่เลยนะคะ นี่ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะเหรียญโชคดีค่ะใครได้ไปครอบครองรับรองว่าโชคดีแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมรายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบสองค่ะ เลี่ยมกรอบมาให้สวยงามมากๆพร้อมคล้องคอได้เลยค่ะพี่ๆขา เหรียญหลวงปู่แพ้วค่ะ เหรียญหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันค่ะน้องให้ดูงานนะคะพี่ๆขา เหรียญคมๆสวยๆเลี่ยมกรอบสวยงามนะคะพี่ๆขาใครที่ตามหาสะสมจัดไปได้เลยค่ะพร้อมคล้องคอได้เลยนะคะด้านหลังเขาก็จะเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ๆขาวัดรางหมันนะคะเหรียญหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันจังหวัดนครปฐมรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆขา สวยงามมากๆค่ะใครที่ตามหาสะสมนะคะจัดรายการนี้ไปได้เลยค่ะเป็นรายการที่สิบสองค่ะรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามค่ะมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะใครชอบงานสะสมแบบขลังๆลึกลับแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะพี่ๆคะรายการนี้รายการที่สิบสามค่ะ ไปพร้อมถุงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากๆค่ะ ใครตามหาสะสมจัดไปได้เลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบสามค่ะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่ค่ะนี่เลยรายการที่สิบสี่นะคะรายการนี้เป็นพระกริ่งท่านเจ้ามานะคะรายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบสี่ รายการนี้พระกริ่งนะคะใครตามหาอยู่จัดได้เลยค่ะรายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปค่ะรายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะรายการนี้เป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะเป็นหลวงปู่สุขพิมพ์ทรงครุฑแบบนี้ค่ะเรียมกรอบมาให้พร้อมเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากๆพิมพ์ทรงครุฑนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะขนาดกระทัดรัดค่ะพี่ๆค่ะแล้วสวยงามมากๆเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะได้ไปครอบครองน้องรับรองว่าปังแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหก รายการนี้เป็นพระกริ่งนะคะ พระกริ่งก้นทอง น้องไม่แน่ใจที่มานะคะ พี่ๆค่ะ แต่น้องบอกเลยว่าเป็นแบบรูปหล่อพระที่สวยงามมากๆค่ะ ด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะ ฐานแบบนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหกค่ะ พี่ๆค่ะ แบบนี้เลย สวยงามมากๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ เป็นพระกริ่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกค่ะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วด้านหลังน้องให้ดูนะคะ งานละเอียดแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ยันเต็มแผ่นเลยค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ด เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปด รายการนี้เป็นพระยืนอุ้มบาทนะคะ สูงประมาณห้าเซนติเมตรได้ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ ประมาณนี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะ มาให้อย่างดี มีซับด้านในอย่างสวยงามเลยค่ะพี่ๆค่ะ แบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ พี่ๆค่ะ ใครที่ตามหาพระ ยืนอุ้มบาทนะคะ ประมาณนี้เลย รายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกค่ะ วัดกิ่งแก้ว รายการนี้รายการที่สิบเก้าค่ะ น้องให้ดูความคมชัดความสวยงามนะคะพี่ๆค่ะ ใครที่ตามหาพระพุทธชินราชจากหลวงปู่เผือกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สามารถทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ตามช่องทางการติดต่อที่น้องแจ้งไปได้เลย ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า อ่า ขอโทษค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำให้อย่างสวยงามค่ะ แล้วเหรียญด้านในสวยมากๆ พี่ๆค่ะ ด้านหลังยันเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ใครอยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ๆค่ะ จากช่องอเจ้าพระเครื่องค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ นี่เลย เหรียญสวยงามมากๆ แถมเลี่ยมกรอบมาให้พร้อมเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จากวัดช่องแคนะคะ จากวัดช่องแคค่ะ ต่อไปค่ะ รายการนี้น้องบอกเลยสวยงามมากๆ พี่ๆค่ะ พระกริ่งค่ะ หลวงปู่หมุนค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ พระกริ่งหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ พี่ๆค่ะ ฐานเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ จากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ พี่ๆค่ะ สวยงามมากๆค่ะ คมๆชัดๆแบบนี้ค่ะ ด้านในมีกริ่งนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ งานเหรียญสวยงาม เลี่ยมกรอบมาให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ พี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการนี้นะคะ อ่า รายการนี้จะเป็นรูปหล่อพระกิ่งนะคะ พระสังกัจจาย อันนี้น้องไม่แน่ใจที่มานะคะ พี่ๆขา เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นรูปหล่อพระกริ่งด้วยนะคะ เป็นพระสังกัจจายนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่สะสมอยู่นะคะ พระสังกัจจายจัดไปได้เลยค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ พี่ๆขา รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการ ยี่สิบห้า ค่ะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ น้องให้ดูยันด้านหลังสวยงามมากๆค่ะ นี่นะ อันนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า นะคะ พี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยเลยนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยเลย รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ใครตามหาหลวงปู่ทิมอยู่นะคะ จัดรายการนี้ไปได้เลยค่ะพี่ๆ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ของ อี พี นี้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดบ้านไร่ค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดบ้านไร่ค่ะ เดี๋ยวน้องให้ดูงานเหรียญด้านหลังค่ะ ยันแบบนี้เลยนะ นี่เลย เหรียญหลวงพ่อฉุยวัด เอาขอโทษค่ะ วัดบ้านไผ่ค่ะ นี่นะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใครสะสมหรือตามหาอยู่จัดได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ จากจังหวัดตากนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ สะสมรายการนี้อยู่จัดได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพิมพ์ ซุ้มเจ้าสัวค่ะ พระมหาอุปคุตปางจกบาทนะคะ พี่ๆค่ะ วัดบุญญราตรีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ พี่ๆค่ะ นี่เลยนะคะ ยันด้านหลังสวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ นี่เลยสีทองอร่ามตานะคะ มากๆ สวยงามมากๆ เหรียญรูปไข่ รูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ จัดส่งไปในกรอบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูงานด้านหลังนะคะ ขออนุญาตเอาออกมาให้ดูนะ นี่นะ นี่เลย ขออนุญาตกดนิดนึงนะ อ่า รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พี่ๆขา เหรียญสวยงามมากๆค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เดี๋ยวน้องให้ดูงานนะคะ พี่ๆสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สนใจรายการไหนเป็นพิเศษจัดได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ และลำดับต่อไปรายการสุดท้ายของ อี พี ที่สามนะคะ สำหรับช่องอเจ้าค่ะ รายการนี้รายการที่ สามสิบ ค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังเป็นเนื้อผงนะคะ พี่ๆค่ะ รายการพิเศษรายการนี้รายการที่ สามสิบ น้องบอกเลยสวยงามมากๆ นี่นะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ใครตามหาพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นงานเนื้อผงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ นี่เลย น้องบอกเลยได้รายการนี้ไปคุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะว่าเลี่ยมกรอบมาให้สวยงามค่ะ แถมสร้อยประคำคล้องคอแบบนี้เลยนะคะ ไปพร้อมสร้อยสวยงามมากๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะ น้องให้ดูนะคะ นี่นะ พร้อมคล้องคอค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ สามสิบ ค่ะ ไปพร้อมสร้อยแบบนี้จัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ สำหรับช่องอเจ้าพระเครื่องนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะ ชื่นชอบสนใจรายการไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อนี้เลยนะคะ พี่ๆคะ เบอร์โทรและก็แอดไลน์เบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ หรือใครสะดวกสามารถ อ่า แอดไลน์มาได้เลยนะคะ สแกนก็ได้นะคะ พี่ๆค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ศูนย์ แปด หก หก แปด ค่ะ นะคะ พี่ๆค่ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย วันนี้นะคะสำหรับ อี พี ที่สาม ของช่องอเจ้าพระเครื่องนะคะ น้องจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอเจ้าพระเครื่องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ